เรื่องที่สองครับเป็นการประชุมพรรคเพื่อไทย ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งที่ประชุมก็ได้มี การ แจ้งนะครับ โดยท่านประธาน ในที่ประชุมท่านพันเอกดอกเตอร์พิวัน ก็ได้แจ้งให้สมาชิกทราบ ถึงองค์ประชุมในการร่วมประชุมสภา หรือองค์ประชุมร่วมในการประชุม ร่วมรัฐสภานะครับ ว่าองค์ประชุมเป็น หน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องรักษาองค์ประชุมนะครับ รวมถึง ได้ แจ้งว่าทางพรรคเอง รวมถึงสมาชิก บางส่วนของพรรคเนี่ยได้ร่วมกัน เสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญ สี่ มาตรานะครับ ซึ่งจะแก้เป็นรายมาตรา ทั้งหมดคือมาตรา ทั้งสี่มาตราคือมาตรา หกสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ มาตรา สองสามเจ็ด และมาตรา ที่มาของสของสวนะครับ ให้มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ส่วนสว ที่สรรหาเดิมเนี่ยก็อยู่จนครบวาระนะครับ ก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่ง ก็ได้แจ้งกับทางสมาชิกว่าจะมีการ ยื่นเรื่องนะครับ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเข้าสู่สภา รวมถึงได้แจ้งให้ทางสมาชิกทราบ ถึง การ เสนอร่างพรบ กู้เงิน สองล้านล้านบาทเนี่ย เข้าสู่สภา และก็ขอให้สมาชิกเนี่ย ได้พิจารณา กฎหมายทั้งสองฉบับนะครับ และก็ที่สำคัญก็ถือว่าให้เป็นองค์ประชุมในการพิจารณา ก่อนที่จะมีการปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ถือว่าองค์ประชุมเป็นหน้าที่ของรัฐบาล